ถระพระเถระทุกๆรูป อิโตปรังลำดับต่อแต่นี้ไป อาตมาภาพ จากรับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนา ซึ่งเป็นศาสนาสัตตุธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อเฉลิมฉลองศรัทธาภาษาทะ แก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา กว่าจะยุติลงด้วยในเวลาที่สมควรสืบต่อไป สืบเนื่องในวันนี้ก็เป็นงานพระราชทานเพลิงศพ ของท่านพระครูโพธิวิสุทธิ์ อดีตเจ้าวาดวัดโพน้อย อำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านก็ได้มรณภาพกลับคืนสู่ธรรมชาติ เมื่อการจากไปของท่านพระครูโพธิวิสุทธิ์ได้เกิดขึ้น คณะสงฆ์โดยมีท่านเจ้าคณะอำเภอคีรีรัตน์นิคมอำเภอวิภาวดีพร้อมทั้งคณะสงฆ์ ก็ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ บำเพ็ญจำนวนหลายคืนติดต่อกันมา ครูโพธิวิสุทธิ์ เราทุกท่านก็ได้ทยอยกันมาร่วมตั้งแต่ค่ำคืนแรกจนกระทั่งวันนี้ก็ท่านอาจจะมาในฐานะที่เราเป็นญาติเราอาจจะมาในฐานะ ที่เราเป็นศิษยานุศิษย์ที่เคารพนับถือต่อท่านพระครูโพธิวิสุทธิ์ เพราะงานบำเพ็ญกุศลศพเป็นสิ่งที่เราทุกท่านพึงทราบกันเป็นอย่างดี ท่านพระครูโพธิวิสุทธิ์นั้นท่านก็บรรพชาอุปสมบท เมื่อวันที่ห้าธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบ ในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาทีที่ที่วัดน้ำหักรุวันวิสุทธิ์เป็นพระอุปัชฌาย์ท่านพระครูปัญญาภิรามเป็นพระกรรมวาจารย์ท่านก็มีอายุหกสิบหกปี บวชได้ทั้งหมดสิบสามพรรษา ท่านได้รับพระครูสัญญาบัตรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก สิบสอง